สวัสดีครับ วันนี้น้องไอทำเมนูอะไรครับลูก
อืมน้ำน้ำแดง แดงโซดามะนาวครับ
ถูกต้องครับ แล้ว น้ำแดงโซดามะนาวมันมีอะไรมั่งครับส่วนผสม ต้องมีอะไรมั่งครับลูก
มีโซดา
ไหนครับโซดา
นี่
โอ้แล้วไหน แล้ว แล้วต้องมีอะไรอีกครับลูก
และต้องมีมะนาวครับ
มะนาวกี่ลูกครับ ใช้อันนี้กี่ลูก ใช้กี่ลูก
หนึ่งลูกครับ
หนึ่งลูกครับ ลูกใหญ่หรือลูกลูกเล็กครับ
ลูกใหญ่ค่ะ
ลูกใหญ่เหรอครับ แล้วแล้วมีอะไรอีกครับลูก
น้ำแดง
น้ำแดงไหนช่วยแม่ด้วยมีกี่ขีดต้องใส่กี่ขีดครับ แก้วหนึ่งมีกี่กี่กี่ออนลูก
แปดครับ
ดูอีกฝั่งสิครับลูกเลขอะไรเอ่ย
เจ็ด
<laughs> ดูดี อ่า ประมาณแก้วนี้นะคะ แก้วนี้ใช่ไหมลูก อ่า อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นใช่ไหมลูก แดงโซดามะนาวสูตรเข้มข้น
ใช่
สูตรน้องไอ ผสมต้องผสมยังไงบ้างคะลูก
อืม
ใช้อะไรบ้างเอ่ย
น้ำแดง
แล้วใส่ไปในไหนคะ
ใส่ไปในแก้วนี้
ในเหยือกนะคะ น้ำในเหยือกที่เตรียมน้ำแข็งไว้แล้วอ่ะทำการผสมได้เลยค่ะลูก
แล้วก็
ใส่ได้เลยค่ะลูก
แล้วก็แล้วก็โซดาค่ะ
จ้ะ ใส่ได้เลยค่ะ
มะนาว
เอาเอามาใกล้ๆก็ได้ครับลูก ดึงมาใกล้ๆตรงนี้ อ่า ถูกต้อง ใส่อย่างแรกใส่ น้ำแดงก่อนนะครับ อืม น้ำแดงลงไปในน้ำแข็ง ที่เตรียมไว้
มันทำน้ำแข็งใสเลย
ใช่ น้ำแข็งใส อันนี้กินกี่แก้วเนี่ย
หนึ่งแก้ว
<laughs> อ่าแล้วใส่อะไรต่อครับลูก มะนาวใส่ย่าง
อย่าง
จะใส่อะไรก่อนดี ใส่โซดาใส่มะนาวก่อนดี
ใส่โซดา
อ่าได้ครับ ใส่โซดาครับ ใส่โซดาใส่หมดเลยไหมลูก อ่าหมดเลยใส่เลยครับ น้ำแดงโซดา มะนาวสูตรเข้มข้นของน้องไอนะครับ
ดูสิฟองมาฟูกมาแล้ว
ฟองฟูเลยนะครับ ต่อด้วย
มะนาว
มะนาว หนึ่งลูก ต่อด้วย การคน
คน
คนคนคน
เครื่องปั่น
โอ้ฟังเสียงฟังเสียงเครื่องปั่นเครื่องปั่นน้ำผลไม้ ปั่นอัตโนมือ
<laughs>
ได้ที่หรือยังครับชิมได้ยังครับว่าอร่อยไหม
อืมไอ้อะ
ลองชิมสิครับอร่อยไหม ขาดอะไรไหม ชิมที่น้ำเลยสิครับชิมน้ำแข็งเลย ชิมน้ำเลยสิครับ
น้ำ น้ำเล็กๆ
ต้องเติมอะไรเพิ่มไหมครับชิมสิครับ
ได้ ครับ
อร่อยแล้วใช่ไหมครับอ่าทำขั้นตอนต่อไปทำไงครับ เมื่อเดาได้แล้วเราก็ เตรียมแก้วมา แก้วอันนี้เป็นแก้วกาแฟแม่รีไซเคิล <laughs> เอาช้อนออกก่อนไหมครับ เทใส่แก้วโอ้โหอร่อยมาก เนี่ยไหนดูขอดูครับ
จัดการไว้ก่อน
ไม่เพิ่งไม่เพิ่งเท อัน อ่าเทได้ครับ อ่าแก้ว ชิมสิครับหวานชื่นใจไหมครับ หันมาให้กล้องดูหน่อยครับหันให้เพื่อนๆดูด้วยครับอืม เป็นไงครับรสชาติ เป็นไงครับรสชาติ เยี่ยมเลยเหรอครับ <laughs> อ่าจบแล้วทำไงล่ะครับลูก
มี แก้วน้ำ มี ที่ตวงน้ำกับน้ำแข็ง น้ำแดง โซดา แล้วก็ ช้อนกับอุปกรณ์นะ เริ่มจาก ตวงน้ำแดงก่อนนะฮะ ใส่น้ำแดงเข้าไป ตามด้วยโซดานะ ปั่นให้หมดเลยนะ แล้วก็คนนะ แล้วก็รินใส่แก้วเลยนะ นี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ
ถือแก้วให้แม่ดูดิ อืม